ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมญาติธรรมญาติโยมทั้งหลาย ผู้ติดตามรับฟัง Dharmma ผู้ฝักใฝ่ใน Dharmma ผู้ฮักใน Dharmma ผู้ยินดีใน Dharmma ว่า บุคคลผู้ยินดี Dharmma บุคคลผู้ที่ มีความชอบใน Dharmma บุคคลผู้ที่ ยินดีในการปฏิบัติ Dharmma กันว่าย่อม เป็นบุคคลที่เจริญในการทุกเมื่อ ซึ่ง พระอาจารย์เอง ขอได้นำเอา Dharmma บางตอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่พระพุทธองค์ ได้ เสด็จจากเมืองนาลันทาไป เมือง กำลังไปกุสินารา แล้วก็ ตอนเสด็จมาถึง หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านชื่อว่า บ้าน ปาตลิคาม ซึ่งตอนนั้นก็มีอุบาสกอยู่สองสองท่าน ชื่อว่าสุนิทะ อุบาสกและ วัด วัชระ วัชระ วัชระอุบาสก เป็น อุบาสกผู้ที่ สร้าง หมู่บ้าน ปาติลคามปาติลคาม ในเมื่อก่อน ให้เป็นหมู่บ้านที่ ต่อมาได้เป็น เป็นเมืองปาติลิบุตรในปัจจุบันในปัจจุบันเป็นเป็นนครหลวงของ ของแคว้นมคธ เพื่อต้านเพื่อป้องกันการรุกรานจากแคว้นวัดชี อันนี้จะขอ นำเอา Dharmma บางตอนที่อุบาสกทั้งสองท่านเนี่ยได้นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสาวกทั้งหลายจำนวนห้าร้อย มาสันปัตหารอยู่ที่ที่ พำนักที่พักของตัวเอง ในบางตอน ที่พระพุทธเจ้าหลังจากที่ได้สันเสวยภัตตาหาร เป็นที่เรียบร้อย พระพุทธองค์ก็ได้ ตรัสพระคาถาอนุโมทนาในบางตอนว่า บัณฑิต เมื่ออยู่ในสถานที่ใด พึงเสือเซิน ท่านผู้มีศีลสังรวมดีแล้วประพฤติพรหมจรรย์ ให้เสวยในที่นั้นๆ พึง ควร ควรยินดี ควร อุทิศทักษิณาทาน เพื่อเทวดาผู้สถิตในนสถาน ที่นั้นๆ เทวดาอัน บัณฑิตบูชาแล้ว ย่อม อนุเคราะห์ บัณฑิตนั้น เหมือนดัง มารดาอนุเคราะห์บุตร บุคคลอันเทวดา อนุเคราะห์แล้ว ย่อมเป็นผู้มีความ เจริญ ในกาลทุกเมื่อ อันนี้ก็ก็ ถวายเป็นธรรมะและก็เจริญพร เป็นธรรมะ ธรรมะบางตอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยประวัติ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาและก็ ที่มาของ ธรรมะที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสได้ตัดไว้พร้อมด้วยสถานที่เวลา บุคคล อันนี้ก็ขอ เจริญพร